สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากันครบหรือยังคะ ระหว่างรอเข้ามาให้ครบกันนะคะ เอาข่าวเกี่ยวกับเรื่องการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าขำๆปนฮาค่ะ ตอนนี้ก็มีการบอกต่อกันแล้วก็นำไปใช้ประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ คืออะไรเหรอคะ คือการทาแป้งที่ใบหน้าค่ะ ก็พยายามทำให้ใกล้เคียงกับบัตรประชาชนค่ะ มากที่สุด แล้วเขาผ่านเขาก็มาแชร์ประสบการณ์กันว่าผ่านค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีพยายามทำให้ใกล้เคียงกับบัตรประชาชนของเรามากที่สุด ก็มีการกลายเป็นแบบไวรัลกันพอสมควรนะคะ ทาแป้งแล้วผ่าน